ต่อจ้ะพี่น้อง
ปาด
ต่ออ้า
โอ้ยอย่าขวดอย่าขวดหลายไงเลยไงเลย เออ ขวดมันสิโดนดอกมั้ง อืม อืมเอาเอาขึ้นมาขึ้นมาดอกมันขึ้น
อืม พี่น้องแบบเลิกๆเลยเด้นี่
ข่อยอยากจับพี่น้องข่อยอยากจับ
<laughs>
ข่อยจับมัน
ทำไมชอบจับด้วย
บู๊ยพุ่นพุ่นพุ่นอ่ะ มึงบ่ค่อยได้ดูเท่า มึงดูพุ่น
สุดยอด
ปาดโถกระตาบ่พอยาวกว่ากระตาเฮ็ดนี่ <laughs> ค่ะ
พี่น้อง ดึงให้พี่น้องได้ลุ่นจอไกลๆเลย จอไกลๆให้ คนน่ะเฮ้ยเบิ่งดอกนี่
อืม อืม
อืม
ดอกจุ่มๆงามๆ เฮ้ยบู๊ย โอ้โอ้โอ้คือส่งยากแท้ อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าขาด
อย่าเราจะขาด
เอาปลอดภัยไรกังวล
พี่น้องลุ่นไปน้ำกัน
นี่บ่ขาดหรอกแบบเติดพุ่น
พี่น้องแมว
เบิ่งเบิ่งพุ่นพุ่น อุ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องข่อย
อืม โอ้ เป็นหยังบุญนี่จึงได้เก็บเห็ดนี่เอ้า
อืม
แม่นบ่
แม่น
แต่เห็ดปวกธรรมดายังหายากอยู่ส่วนสิพ้อเห็ดปวกนี่เว
เฮ้
ย้พ่อแม่เอ้ย
ย เอาจังสี่เลยเด้พี่น้อง อืมอืม
อืมเอาเอาสองดอกนั่น โอ้โห โอ
ว้าย้
ยมันดังปัดบัดนี้
ดังปัดมานึงพี่น้อง
เอาไว้เป็นเชื้อไว้เป็นเชื้อ เห็นดอกอยู่แล้วอืม ยังซั่น หัวไปแล้ว
เพราะมันโอ้ยมันเลี้ยวซ้าย เนี่ยมันเลี้ยวไปอย่างนี้เลยดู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 
อืม
ดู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  ดูดูดูเอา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 
อืม
จนสุดเลย
เอาสองสองดอก
เก็บไว้ห่อง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ชนิดว่ามือจกขานี่แล่นเลือดๆไปน้ำมือเด้ พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเค อ่ะ นี่นะพี่น้อง อี พี สามแต่ว่ายังไม่จบนะคะ
อยู่ในป่าพุ่นก็มีพี่น้อง
ในป่าก็มีค่ะเดี๋ยวเราสิหาอีก
อืม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกค่ะพี่น้องคลิปนี้สวัสดีค่ะ อี พี สาม